มา แซ่บด้วยกัน ตำไทยใส่ปลาร้า โอ้สุดยอด มาครับวันนี้ตำส้มแซ่บๆกินสักจานน้อยๆหนึ่งสิ ตำส้มบักหุ่ง เผื่อจะแซ่บนึกแซ่บมา ใส่แค่นี้พอเดี๋ยวจะเผ็ด ตำสักจานน้อยๆหนึ่งก็พอ เดี๋ยวปิดปากปิดปากปิดปาก แซ่บนัวแซ่บนัว ตัวเตี้ยลูกเล็กไม่มีแพงใส่ลูกใหญ่เข้าไป จานน้อยๆถาดผ้าข้าวก็พอละ กลัวมันจะเปื้อน <laughs> จั่ว เสียหายหลายแสน ออกมา ยังไม่ทันได้ตำเลย จะเผ็ดละ <laughs> จะแซ่บละ ใส่ผงนัวเข้าไป ใส่มากมากใส่น้อยไม่ค่อยนัว จานเล็กๆจานเล็กๆ เสียบนิ้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียบเสียบ ทีนี้ก็ใส่หมดเลยนี่ จานเล็กๆก็พอเราอย่าไปตำเยอะ เยอะจะกินไม่หมด ตำไทยใส่ปลาร้าครับวันนี้ สูตรนี้หวานๆชื่นใจใส่น้ำตาลปี๊บเลย โอ้โห ตำเลย ของแซ่บ ขาดไม่ได้เลย โอ้ยหอมฉุย จับตัวสิ นี่เลยครับน้ำมะขามใส่เข้าไป เปรี้ยวอะไรใส่หลายเปรี้ยวน้อยใส่น้อย อุ้ยหอมละ ครับ ของแซ่บทุกอย่างเราไปไหนนี่เลยตำไทยใส่ถั่วใส่ปลาร้าด้วย อู้สุดยอดใส่เข้าไปนี่ อู้แซ่บหลายวันเนี้ยพี่น้องเลยเดี๋ยวมากินด้วยกันเด้อ แป๊บเดียวเดี๋ยวกินละเสร็จละ แจ๋ว เอาน้ำตาล พอละเดี๋ยวหวานกัน อู้แซ่บ อร่อย ไปกินเลย ครับ สวัสดีครับพบกับขวัญรถกับข้าวซิ่งนะครับ วันนี้ก็มีเมนู ส้มตำนะครับอาหารกลางวันนะครับ กินด้วยกัน แซ่บๆเลยนะ มา แซ่บด้วยกัน ตำไทยใส่ปลาร้า โอ้สุดยอด ใครยังไม่กินข้าวมานะกินด้วยกันพร้อมๆแซ่บ วิตามินบีรวม อร่อย ลืมชู่ ปลาร้าเน้นๆตัวใหญ่ๆเนื้อๆเลย
เป็นไง
วิตามินบีรวม ข้าวสวยร้อนๆ
แม่เฒ่าขายพวงมาลัยอยู่อันละปั๊มเจ็ดน่ะ หมอก็ยังขายอยู่นะ รอลูกหมอ ลูกหมอหาย ES น้องจีจี้ มื้อนี้เว้าถึงน้ำหูน้ำตา เอ้า กำลังถ่ายทอดสดอยู่
โอ้ แซ่บหลาย หวาน ใบมะยม จะตำส้ม ใครเคยกินแซ่บนะ โอ้ อร่อย โอ้ย แซ่บคักพี่น้องครับ มาเด้อ กินด้วยกัน แจ่วๆ อร่อยมาก กินไม่หมดหรอกเดี๋ยวไว้ ลูกน้อง ตื่นมาอีกสองหมดไม่เหลือแน่นอน อ่ะ คำนี้คลิปนี้คำสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากท่านผู้ชมเนาะ โอ้อร่อย อร่อยมาก ตำไทยใส่ถั่วใส่ปลาร้าด้วย ครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขวัญรถกับข้าวซิ่งด้วยนะครับ ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะครับ บางทีก็อาจจะพูดผิดเป็นทาง Facebook ทั้งเพจกับ YouTube นะครับ ขวัญรถกับข้าวซิ่งนะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ โอ้ อร่อยมาก